สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันเสาร์ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก วันนี้ระลึกถึงนักบุญฟรังซิสเดอซาลพระสังฆราชนักปราชญ์ศาสนจักร ประวัติย่อๆท่านก็เกิดที่แคว้นซาวอยปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากรับศีลบวชเป็นพระสงฆ์แล้ว ท่านก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งเพื่อฟื้นฟูความเชื่อคาทอลิกในเมืองของท่าน เมื่อได้รับการเลือกเป็นพระสังฆราชแห่งเจนีวาท่านได้แสดงตัวเป็นชุมบาลที่แท้จริงสำหรับบรรดานักบวชและสัปบุรุษ เสริมสร้างความเชื่อของพวกเขาให้มั่นคง โดยการเขียนหนังสือการทำงานและแบบอย่าง ท่านถึงแก่กรรมที่เมืองลีอองวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง และศพของท่านก็ถูกฝังไว้ที่เมืองอเนซิโน วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม วันนี้จะนำเอาบทอ่านจากความรู้ เบื้องต้นเกี่ยวกับความศรัทธาโดยท่านนักบุญฟรังซิสเดอซาลพระสงฆ์ท่านเขียนไว้นะครับ ก็บอกไปความศรัทธานั้นมีหลายแบบ การปฏิบัติความศรัทธาของแต่ละฐานะย่อมแตกต่างกัน ของสุภาพบุรุษไม่เหมือนกับของกรรมกร ของไพร่ไม่เหมือนกับของผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ ของแม่ม่ายก็ไม่เหมือนกับของบรรดาหญิงสาวหรือหญิงที่มีสามี ยิ่งกว่านั้น ความศรัทธานี้ยังต้องเหมาะกับกำลังสภาพแวดล้อมและหน้าที่การงานของแต่ละคนชีวิตสันโดษของนักพรตคาทูเซียน จะเหมาะสมกับตำแหน่งพระสังฆราชหรือผู้ที่แต่งตั้งและจะถือความยากจนแบบนักบวชกาปูชินได้หรือ กรรมกรจะใช้เวลาเพื่อบำเพ็ญภาวนาในวัดนานๆเช่นนักบวชได้หรือ ถ้านักบวชในอารามจะต้องออกไปพิบาลสัปบุรุษเช่นเดียวกับพระสังฆราช ชีวิตแห่งความศรัทธาของเขาจะเป็นสิ่งน่าหัวเราะ และจะเป็นเหตุให้เกิดความยุ่งยากมากมาย ถึงกระนั้นก็ดียังมีคนเข้าใจผิดแบบนี้อยู่บ่อยๆ ความศรัทธาที่แท้จริงไม่นำผลร้ายแก่ผู้ใด แต่จะทำให้ทุกสิ่งที่เรากระทำนั้นสมบูรณ์แบบได้ ความศรัทธาที่ขัดแย้งกับสภาพชีวิตของคนคนหนึ่ง คนใดนั้นย่อมเป็นความศรัทธาที่ปลอม ผึ้งดูดน้ำหวานจากดอกไม้โดยไม่ทำให้ช้ำชอก แต่ยังคงความงามและสดชื่นเหมือนต้นที่มันมาพบเข้าเป็นครั้งแรก ความศรัทธาทำมากกว่านั้นอีก ไม่เพียงแต่ไม่นำความเสียหายมาสู่สภาพชีวิตเท่านั้น แต่ยังประดับสภาพชีวิตนั้นให้สวยงามขึ้น เพชรนิลจินดาทั้งหลายที่อาบด้วยน้ำผึ้งจะกลับสุกใสขึ้นตามสีของมันฉันใด มนุษย์เราจะกลับน่ารักและดีพร้อมมากขึ้นในสภาพชีวิตของตน ถ้าเขาจะให้มันควบคู่ไปกับความศรัทธาฉันนั้น ความศรัทธานี้จะทำให้การดูแลเหย้าเรือนเป็นไปอย่างสงบสุข ทำให้สามีภรรยารักกันด้วยความจริงใจมากขึ้น ทำให้ข้าบริการของพระมหากษัตริย์สัตย์ซื่อต่อพระองค์ยิ่งขึ้นและการงานไม่ว่าชนิดใดจะกลับเป็นความชื่นใจ ที่ว่าชีวิตกรรมกรชาววังหรือคฤหัสถ์เข้ากับความศรัทธาไม่ได้นั้นเป็นความคิดที่ไม่เพียงแต่ผิดหลงเท่านั้นแต่ยังผิดต่อความเชื่ออีกด้วยความศรัทธาของผู้บำเพ็ญภาวนาเช่นบรรดานักพรตหรือนักบวชจะนำไปปฏิบัติในวิถีเหล่านั้นไม่ได้เพราะเหตุว่านอกจากความศรัทธาของบุคคลเหล่านั้นยังมี มีความศรัทธาประเภทอื่นๆที่เหมาะสมกับผู้ที่ดำเนินชีวิตในโลกนี้และสามารถนำเขาให้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ครบครันได้เช่นกันไม่ว่าเราจะมีสภาพชีวิตอย่างไรเราไม่เพียงแต่อาจเท่านั้นแต่เรายังต้องแสวงหาความศักดิ์สิทธิ์ครบครันอีกด้วยครับพี่น้องก็เป็น ที่บอกกันหลายครั้งแล้วเราก็รู้ว่า ความศรัทธาหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีหลายแบบพูดง่ายๆคือการมีชีวิตที่เป็นคริสตชนที่ดีนะมีความเชื่อความศรัทธาพระเจ้านั้นมีหลายแบบเพราะว่าโดยปกติแล้วก็ชีวิตคนเรามันก็มีสภาพชีวิตที่แตกต่างกันหลายแบบอยู่แล้วนะบางคนก็มีอาชีพนู้นอาชีพนี้บางคนรวยบางคนจนบางคน เจ็บป่วยอะไรต่างๆมันไม่เหมือนกันนะจะให้ ฆราวาสมีชีวิตแบบนักบวชมันก็ไม่ได้จะนักบวชจะไปทำให้มีชีวิตแบบฆราวาสก็ไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามทุกสภาพชีวิตนั้นสามารถ เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้นั้นก็ ให้สำคัญตรงนี้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออยู่ที่วิถีชีวิตความเป็นของเขาเนี่ยการที่จะเป็นอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตามก็เป็นให้ดีและเป็นให้ดีในนัยยะในความหมายของการ ปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูเจ้านั่นคือความศรัทธาความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ก็ขอให้เราได้ มั่นใจแม้เราจะเป็นใครก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตามเราจะมีข้อขาดตกบกพร่องมาในอดีตมากมายหรือว่าเราจะเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเรามีพระเป็นเจ้าทุกคนและการมีพระเป็นเจ้านี่แหละคือชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ชีวิตที่ มีความเชื่อความศรัทธานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันอย่าท้อใจอย่าคิดว่าเอ้ยเราคงลำบากแล้วไปจะให้มีชีวิตศรัทธาสวดภาวนาแบบซิสเตอร์ในอารามชีรับอย่างนั้นก็คงคงไม่ใช่เลยแต่ว่าในเวลาเดียวกันจะให้ คนนักพรตที่อยู่ในอารามนักบวชอยู่ในอารามออกมาข้างนอก ไปทำมาหากินค้าขายอะไรก็คงไม่ได้นะครับ เป็นแม่ค้าก็มีความเชื่อความศรัทธาได้โดยทำหน้าที่แม่ค้านั้นอย่างดีด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความ รักด้วยการพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือคนอื่นอันนี้คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าเรียกร้องให้ใครจะต้องมีความเชื่อความศรัทธาเหมือนกับเราหรือว่าเหมือนกับคนนี้คนนั้นแต่ละคนนั้นมีวิถีทางของตนและพระเป็นเจ้าจะประทานพระพรเพียงแต่ว่าให้เขาได้มั่นใจและมอบความหวังความวางใจเดินตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกคือรักพระเป็นเจ้ารักพี่น้องแล้วก็ ทำชีวิตเหมือนกับที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด